สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องครีมนะคะก็จะมาแกะ ที่เราสั่งไว้หนังสือ นะคะ <coughs> เอามาดูกันเลย แกะกันนะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่า เปิดหนังไว้ เป็นการแกะที่ช่วยมาก มีแผ่นซีดีด้วยเหรอ เอามาเป็นแพ็คๆนะคะ250 บาท เล่มแรกเก่งสนทนาภาษาอังกฤษระดับประถม <coughs> ข้างใน ก็จะเป็นแบบนี้ ภาษาอังกฤษต่างๆ อันนี้เพิ่งซื้อมาได้วันนี้เลยนะเนี่ย เล่มที่2นะคะ สอนหนูน้อยเรียนรู้เดือน ภาษาจีนและก็ภาษาไทยนะคะ นี่ก็จะมีภาษาต่างๆคือภาษาจีนและภาษาไทยเป็นเดือนๆอย่างนี้นะคะ เล่มที่3เล่มต่อไป เรื่องอมตะนิทานอีสป นี่ ตั๊กแตนน้อย ก็จะมีนิทานต่างๆ มีแค่นี้ เล่มต่อไป <coughs> ผจญภัยในโลกไดโนเสาร์อันนี้น่าสนใจ โอ้ดูด้านหลัง ด้านหลังมีหลายตอนเนี่ย ก็จะมีนี่ชื่อบอกชื่อพันธุ์เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรามาอ่านกันในพักหน้า เล่มต่อไปวันนี้ก็น่าสน ร้อนและอ่าน ไปกับกรีนและสตีฟนี่เฮ้ยอันนี้น่าสนน่ะ <coughs> ข้างหลังก็มีชวนน้องๆอะไรอย่างนี้ อ๋อ มันก็ เป็นเพลงนะแล้วก็มีให้อ่าน หลายอย่าง เล่มต่อไป อันนี้ก็น่าสนน่าสนหมดทุกเล่ม ลองและอ่านเหมือนกันแต่อันนี้มันคนละแบบ เล่มต่อไปก็เหมือนกันนะ เหมือนกันน่ะ ลองและอ่าน ก็คนละแบบนะ เหมือนกัน ตัวอักษรจะยาว อันนี้ ก็ลองและอ่านแต่เป็น I like Pusto นี่ อันนี้ลองและอ่านเหมือนกัน The Mountain สัตว์ เอ้ย Mountain Mountain แปลว่าอะไรนะ จำไม่ได้
ภูเขาไง
เออ ใช่ สิ่งที่อยู่ในภูเขา นี่ <coughs> อันนี้ก็ลองและอ่านอีกเช่นเคย Let's go to market ตลาดนะคะ ที่ตลาด อันนี้ที่ตลาด อันนี้ก็จะเป็นนิทานสอนใจเด็กดี เป็นแผ่นนะคะ เป็นแผ่นเปิดซีดี ก็จะมีแผ่นสองแผ่น นี่
ครีมกินข้าวไหมลูก
ไม่กินหนูทอดไข่ดาวมาแล้ว เล่มสุดท้ายนะคะ สำรวจโลกแมลง นี่ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ ข้างหลังก็จะเป็นวงจรชีวิตของสัตว์ คือผีเสื้อ นี่ วงจรชีวิต เต็มเลย เนี่ย วงจรชีวิตสัตว์เต็มเลย และสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือ หนังสือนะคะ หนังสือที่ใช้ร่วมกับปากกา อันนี้คือ หนังสือที่เขียน 100 รายการเลยแหละ นี่เยอะเปล่า โอเค อ้าวมันพับอยู่เหรอ โอ้โห ดู พับอยู่ โอเค เรามาดูต่อในพักหน้านะคะ ว่าเราจะทำอะไรยังไง เราจะมาอ่านอะไรยังไง
ของเจ้าเนี่ยช่างน่าวิตก
คะ
คดีนี้ข้าต้องสืบหาความจริงแล้ว
อ้าว อันนี้มีแผ่นซีดีด้วย
ข้าจะไม่ให้
เดือนอะมีแผ่นซีดี
ขอบคุณที่ทำให้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
ความจริง
นะคะ
องครักษ์จันทรา
ว่า part หน้าจะมี
ที่บ้านเกิดของเจ้า
เล่มกี่อัน
ป่านนี้ก็คงจะได้
นะคะ 3 4 5
ช่วยพาชิงหญิงไปพักผ่อนก่อน
6 7
แล้วพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้านะ
8 9 11 เล่มพร้อมกับแผ่นซีดี 1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่นนะคะ โอเค
พร้อมแชร์เฟซโพสต์ความในใจ รอ
เราก็จะเรียงให้เรียบร้อย
48 กิก ชีวิตไม่สนุกแค่ทำประกันภัยรถยนต์
โอเค เดี๋ยวมาดูกันพักหน้านะคะ เราจะมาอ่านกัน แล้วไปรอดูว่าจะอ่านเรื่องไหนไปเลย รอพักหน้านะคะ